สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาปลูกต้นไม้ครับ ก่อนจะปีใหม่ หลายคนมีวิธีการปลูกต้นไม้ การปลูกป่าเนี่ย แตกต่างด้วยวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะปลูกต้นไม้แบบปลูกทิ้งเลย ปลูกแบบไม่ตัดไม่โค่น บางคนก็ปลูกเพื่อใช้งาน บางคนก็ปลูกเพื่อที่จะหาผลประโยชน์จากการปลูกป่าปลูกต้นไม้ แล้วก็ปลูกทดแทน หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ การปลูกต้นไม้เนี่ย ผมจะปลูกแบบใช้สอยหมุนเวียนกันไปนะครับ เป็นการปลูกแบบผสมผสาน ไม้โตช้า ไม้โตปานกลาง ไม้โตเร็ว ก็จะใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งวิธีการปลูกของผมนี้เป็นการปลูกแบบวนเกษตรนะครับ ซึ่งก็จะเลี้ยงวัวไปด้วย บางช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝน ผมก็จะเอาวัวเนี่ยมาผูกนะครับ ให้เขากินหญ้า ซึ่งอยู่ในแปลงเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกต้นไม้ของผมกันครับว่าปลูกอะไรไปบ้างนะครับ วิธีการปลูกของแต่ละคนยังไงก็ย่อมไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ในการปลูกต้นไม้ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาปลูกต้นไม้กัน การปลูกป่าสำหรับคนทำงานที่เตรียมตัวจะเกษียณนะครับ จะต้องคิดให้เยอะๆครับ ต้องศึกษาหาความรู้ ต้องมีข้อมูล ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน หากวัตถุประสงค์ในการปลูกป่าไม่ชัดเจนแล้วนะครับ จะยากในการบริหารจัดการ การปลูกต้นไม้ การปลูกไม้ป่า ไม่ใช่จะไม่มีต้นทุนนะครับ ต้นทุนนี้ก็ไม่น้อยเหมือนกัน อย่างน้อยแรงกายที่เราลงไปนะครับ ค่อนข้างจะมากทีเดียว สุขภาพมีความสำคัญนะครับ ที่จะต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ให้ดี เงินทุนมีไว้เพื่อ ดูแล สุขภาพร่างกาย ไม่จำเป็น ไม่ใช้นะครับ ใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น การปลูกต้นไม้ อย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสุขในการเห็นเขาเจริญเติบโตนะครับ แต่ใครที่จะปลูกต้นไม้เพื่อหวังร่ำรวยแล้วเนี่ย อย่าคิดเลยนะครับ เราต้องค่อยคิดค่อยทำค่อยปลูกค่อยเป็นค่อยไป วิธีการปลูกต้นไม้แบบวนเกษตรของผมเนี่ย ก็ได้เรียนรู้จาก อาจารย์เกิกนะครับ มีมุ่งกิจ ผู้ที่เป็นต้นแบบ คนกล้าคืนถิ่นนะครับ ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังอบรมในการปลูกป่าปลูกต้นไม้ และก็การใช้ประโยชน์จากต้นไม้จากป่านะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถ ติดต่อเข้าไปขออบรมกับท่านได้นะครับ อาจารย์เกริกมีมุ่งกิจ
ไปไหน แล้วก็ ปัก ขอบลงให้มันใหญ่ มันกว้างหน่อย
ที่เห็นนี้นะครับก็คือต้นกฐินเทพา มีอายุ ได้ ปี ปีกว่าๆนะครับ ก็ สามารถเติบโตได้ในพื้นที่ที่ มีต้นหญ้าขึ้นแซมกันไปนะครับ แล้วก็น้ำไม่มาก ถัดมานี่ก็ต้น กฐินนรงค์นะครับ ต้นนี้เป็นไม้ที่แข็งมาก แข็งกว่ากฐินเทพา นะครับ ก็ประโยชน์ใช้สอยมากมายครับ ปัจจุบันนี้ กฐินนรงค์เนี่ยนำไปทำวงกบประตูหน้าต่าง ทำไม้ฝาไม้ คานไม้ตรง ทำเสาบ้าน ได้สบายเลยนะครับ นี่คือไม้สัก เพิ่งจะปลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในช่วง อากาศแห้งในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ซึ่งอยู่ปลายฤดูการเก็บเกี่ยว เขาก็จะ พื้นดินนี่จะผิวหน้านี่จะแห้ง แต่ข้างล่างลงไปนี่ประมาณคืบหนึ่งก็จะมีความชื้น อยู่มากพอสมควร เมื่อปลูกเสร็จแล้วนี่ก็รดน้ำตามนะครับ คลุมด้วยฟาง แบบนี้เขาก็จะอยู่รอดได้ไม่ยากครับ ธรรมชาติของไม้สักไม่ต้องการน้ำแฉะ ไม่ต้องการน้ำขังนะครับ เขาสามารถ ทนแล้งได้ดีครับ นี่คือต้นคูนนะครับ ต้นคูนต้นนี้เนี่ยทนมากครับ ในช่วงฤดูฝน น้ำไม่ขัง ช่วงฤดูแล้งเนี่ยไม่ได้รดน้ำเลยครับ ตั้งแต่หลังฤดู เก็บเกี่ยว ข้าวกันแล้วนะครับ เป็นต้นไม้ที่เนื้อสวยมาก นะครับ ทนทานทนแล้งได้ดี เนื้อไม้สวยครับ แกร่งเป็นไม้มงคล สามารถเอาไปทำ โครงสร้าง ของหลังคาได้เป็นอย่างดีครับ นี่คือต้นมะนาวนะครับ ผมก็ปลูกเอาไว้ แซมกับสวนป่านี่แหละ เป็นมะนาวแป้นพิจิตร เอามาปลูกไว้เมื่อตอนต้น ฤดูฝนนะครับ เลี้ยงปลูกแบบให้เทวดาเลี้ยงเลยครับ ไม่มีปัญหา แต่ต้องระมัดระวังหนอนผีเสื้อนะครับ ต้องคอยดู เพราะว่า กลางคืนผีเสื้อนี่จะมาก จะเยอะทีเดียว ต้องคอยดู คอยกำจัดเขานะครับ